วันนี้เอยจะมาแต่งหน้าแบบเบาๆ ฉบับแบบว่าไม่ได้ออกไปไหนของเอยกันเนาะอ่ะอันดับแรกเลยนะคะ ก็จะทาคอนซีลเลอร์ก่อนเนาะเอยจะปิดรอยสิวต่างๆ แล้วก็ใต้ตาค่ะ พอลงคอนซีลเลอร์เสร็จแล้วนะคะ เอยก็จะใช้แป้งเจ้านาง Diamond Translucent Powder นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยอำพรางริ้วรอยด้วยกระบวนการกระเจิงแสงของเพชรค่ะ และจะช่วยปรับสภาพใบหน้าให้สว่างกระจ่างใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติด้วย และที่สำคัญนะคะ เขาสามารถใช้ได้ทุกโทนสีผิวเลยค่ะ แป้งตัวนี้นะคะ ละเอียดบางเบาสบายผิวมากๆ ต่อมานะคะ เอยก็จะเติมหางคิ้วนิดหน่อยเนาะเพราะว่าเอยเนี่ยเป็นคนที่มีคิ้วอยู่แล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็ทาตาพอกรุบกริบนะคะ ให้ดูว่าเฮ้ยตาเราก็แบบมี glitter บ้าง มาเติมสีให้หน้าของเรากันดีกว่าค่ะ มาปัดแก้มกันเนาะ blush on ตัวนี้ก็คือเอยจะใช้เป็นโทนสีแดงๆเนาะให้ดูแบบว่าเฮ้ยสดใสเวอร์วังอลังการ และสุดท้ายค่ะ เบาๆแบบนี้เอยต้องทาแค่ลิปมันลิปกลอสเท่านั้น และแล้วลุคแบบเบาๆของเอยก็เสร็จแล้วเนาะแบบไม่ค่อยได้แต่งหน้าเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ บอกเลยว่าแป้งเจ้านางคือดีมากๆสบายผิวสุดๆ